แจ้งสักนิดหนึ่งวารสารการเงินการธนาคารเข้าร่วมกับอาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาจัดอันดับเศรษฐีหุ้นไทยประจำปีเราไปอย่างเร็วๆนะไบรท์
ค่ะ
จัดเป็นปีที่30แล้ว ดูเฉพาะหุ้นนะ
หุ้นอย่างเดียว
หุ้น มูลค่าหุ้นที่ถืออยู่
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินอื่นนะ
ค่ะ
บอกอย่างนั้น ปรากฏอันดับหนึ่งก็ตามความคาดหมายนี่นะน้องไบรท์
คุณสารัชถ์ รัตนาวดีกรรมการรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Gulf Energy Development จำกัดค่ะครองแชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่ 5 แล้วนะคะด้วยมูลค่าหุ้นสูงสุดเป็นอันดับ 1 รวม 190,828 ล้านโดยประมาณ
นี่คุณสารัชเนี่ยเกินกว่าแสนล้านมาทุกปีเลยนะ
ใช่
ต่อเนื่องมาทีเดียวน้องไบรท์
นับว่าเป็นมูลค่าที่สูงที่สุดในทำเนียบเศรษฐีหุ้นไทยนับตั้งแต่ปี 37 จนถึงปัจจุบันนะคะ
ขนาดลดลงนะจะบอกให้นะ
มูลค่าหุ้นเนี่ยลดลงประมาณ 28,000 ล้านบาทนะคะ
อันดับสองไปเร็วๆ
คุณนิติโอสถานุเคราะห์นักลงทุนรายใหญ่ทายาทอาณาจักรโอสถสภา
อันดับสาม
คุณหมอปราเสริฐปราสาททองโอสถหรือว่าหมอเสริฐเจ้าของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพและสายการบินบางกอกแอร์เวย์สค่ะ
อันดับสี่
อันดับ 4 คุณปณิชาดาว
นั่น
นี่
อันนี้ร่วมทุน กับทางสปป.ลาว
ค่ะ
ขณะเดียวกันอันดับห้า
คุณปรมาพรปราสาททองโอสถค่ะ
นี่อันดับหกอันนี้รายบุคคลนะ6 กับ 7นี่คู่กันเลยนะ
อันดับ 6 2 เจ้าของบมจ.เมืองไทยแคปิตอลค่ะหรือชื่อเดิมก็คือเมืองไทยลิสซิ่ง
อันดับ8
นายแพทย์พงศักดิ์ธรรมทัศน์อารีนักลงทุนรายใหญ่ที่ปีนี้พอร์ตเนี่ยมูลค่ารวมประมาณ 22,000 ล้าน
อันดับ9
คุณอนันต์อัศวโภคินบิ๊กอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่แบรนด์ Land and House
และอันดับ10
คุณสุระคณิตทวีกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.คอมเซเว่นเจ้าของธุรกิจค้าปลีกสินค้าด้านไอทีค่ะ
นี่ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าหุ้นลดลงทั้งนั้นแหละน้องไบรท์
ค่ะ
เพราะเป็นผลมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใช่ไหม ถ้านับเป็นตระกูลเนี่ยท่านผู้ชม ตระกูลอันดับหนึ่ง นั่นก็คือเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่งอยู่ตรงไหน ตระกูลรัตนาวดีนี่แหละ ครองอันดับหนึ่งแชมป์ตระกูลติดต่อกันไปเป็นที่ห้า ตระกูลอันดับสองปราสาททองโอสถนี่ยกเป็นตัวอย่างอ่ะพอให้รับทราบกันเกี่ยวกับเศรษฐีหุ้น